รู้หรือไม่ ประเทศไทยมีงบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยาเหยื่ออาชญากรรมในแต่ละปีมากกว่า 445 ล้านบาท ในแต่ละปีที่ผ่านมากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายในคดีอาญาไปแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น คดีกราดยิงและฟัน จังหวัดหนองบัวลำพู ได้ช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายไปแล้วจำนวน 48 ราย เป็นเงินกว่า 7 ล้านบาท คดีไฟไหม้ผับเมาเทนบี จังหวัดชลบุรี ได้ช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายไปแล้วจำนวน 56 ราย เป็นเงินกว่า 5 ล้านบาท คดีแอมไซยาไนด์ได้ช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายไปแล้วจำนวน 15 ราย เป็นเงินกว่า 2 ล้านบาท เหตุโกดังเก็บดอกไม้ไฟระเบิด ตำบลบ้านมูโนะ จังหวัดนราธิวาส ได้ช่วยเหลือผู้เสียหายไปแล้วจำนวน 355 ราย เป็นเงินกว่า 4 ล้านบาท เหตุกราดยิงณห้างพารากอน ได้ช่วยเหลือผู้เสียหายไปแล้วจำนวน 7 ราย เป็นเงินกว่า 600,000 บาท นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่เราช่วยเหลือไปแล้ว และเราพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาต่อไป หากท่านมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนยุติธรรมโทร 1111 กด 77 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง